หายไม่เจอครูนานมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูจะเข้ามาแบ่งปันค่ะ 10 ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้พูดภาษาอังกฤษกับลูกในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นประโยคภาษาอังกฤษที่พูดได้จริงเลยนะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่จะสอนลูกของเราให้เป็นเด็กสองภาษาต้องเริ่มกับการ พูดภาษาอังกฤษนะคะ ง่ายๆนะคะ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแบบนี้นะคะ อันนี้จะพูด เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจัดเตียงอาบน้ำแต่งตัวอะไรประมาณนั้น ไม่รอช้าค่ะตามครูเข้ามาเลยค่ะแน่นอนนะคะ ขั้นแรกในการปลุกลูกนะคะ wake up wake up นะคะ wake up honey ตื่นได้แล้วนะคะ ให้ลุกจากเตียงได้แล้วนะคะ ถ้าลุกจากเตียงก็บอกว่า get up get up honey นะคะ It's rise and shine นะคะ ตะวันโด่งแล้วตื่นได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ ก่อนอาบน้ำต้องจัดเตียงด้วยค่ะ Make your bed make your bed นะคะ ถ้าบอกว่าให้พับผ้าด้วยนะคะ อาจจะเป็นผ้าห่มนะคะ Fold blanket
Fold the blanket. พับผ้าห่มด้วยค่ะ
บอกลูกอย่าลืมเปิดไฟด้วยนะคะ Turn on the light turn on the light
ถอดเสื้อค่ะ Take off your clothes. Take off your clothes.
แล้วก็ไปอาบน้ำค่ะ Take a shower take a shower ถ้าเป็น shower นะคะ ถ้าเป็นเหมือนกับใช้อาบน้ำแบบตักอย่างนี้ก็บอกว่า take a bath take a bath แปรงฟันด้วยค่ะ Brush your teeth brush your teeth แปรงฟันด้วยค่ะบ้วนปากนะคะ Rinse your mouth rinse your mouth บ้วนปากด้วยค่ะ ไหนโชว์ฟันให้คุณแม่ดูหน่อยสิคะ Show your teeth show your teeth ล้างหน้าด้วยนะคะ Wash your face wash your face แล้วก็ วางเสื้อผ้านะคะ ลงในตะกร้าค่ะ Put your clothes in the basket put your clothes in the basket ถูสบู่ให้ทั่วตัวนะคะ Rub the soap all over your body rub the soap all over your body ล้างสบู่ออกนะคะ Rinse the soap off rinse the soap off ทำตัวให้แห้งนะคะ Dry your body dry your body อ้าวใส่โลชั่นหน่อยค่ะ Put on some lotion put on some lotion ใส่เสื้อผ้าค่ะ Put on your clothes put on your clothes ติดกระดุมเสื้อเชิ้ตด้วยนะคะ Button your shirt button your shirt จริงๆ ครูจะเข้ามาแชร์แค่ 10 ประโยคเท่านั้น ไปไปมาๆเกิน 10 ประโยคแล้วยังมีอีกเยอะเลยนะคะ งั้นพวกเราติดตามไปใน EP 2